สวัสดีนะคะทุกๆคนพบกับ อี พี สอง นะคะกับเว็บ redbubble dot com นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเรามา สอนการส่งไฟล์เข้าระบบเพื่อที่เราจะ นำไปขายนะคะทุกคน คลิปก่อนหน้านี้นะคะเป็นคลิปที่สอนให้ทุกคนสมัครงาน เพื่อที่จะ นำไฟล์ดิจิตอล อาร์ตของเราหรืองานไอเดียของเราต่างๆลงขายที่ Redbubble นะคะ ก็เว็บนี้นะคะก็ ให้ทุกคนลองดูนะคะเพราะพี่นกก็เพิ่งลองนะคะมี ท่านหนึ่งแนะนำมานะคะก็ ศึกษาเองล้วนๆนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะงานพี่นกก็มีทั้งหมด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สามชิ้นงานนะคะทุกคน เอาละ นะคะเราจะมาสอนวิธีการ ผลิตไฟล์เลยละกันนะคะ มันเป็นคลิปสอนนะคะทุกคนอาจจะยาวนิดนึงนะคะ ก่อนอื่นนะคะคุณก็ ไปผลิตไฟล์ก่อนนะคะ โดยการไปที่ canva dot com นะคะ ใครยังไม่มี Canva หรือยังไม่มี หน้า User การใช้งานนะคะทุกคนพี่นกจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะเป็น Canva ลิงก์นั้นเป็นลิงก์ฟรีนะคะ สามารถใช้งานฟรีตลอดชีพแต่ท่านใดจะเพิ่มทักษะแล้วนำ ผลงานตัวเองนะคะมาผลิตขายก็แนะนำให้ชำระเงินนะคะก่อนอื่นคุณทดลองใช้ฟรี ได้นะคะเพราะว่ามันใช้ฟรี ตลอดเลยนะคะแต่เป็นแค่ งานบางอย่างมันจะ ถูกจำกัดนะคะ เอาละ ก็มาที่ Canva โปรไฟล์หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะไปที่สร้างงานออกแบบนะคะ ก็ แท็บนึงที่เราจะเปิดไว้คือแท็บแปลภาษานะคะ ไปที่สร้างงานออกแบบของคุณนะคะ ปุ๊บเสร็จแล้วนะคะไปที่กำหนดเอง ก็จะมีงานที่ทำไว้นะคะ ก็คือพี่นกใช้ สูงสุดที่ Canva กำหนดให้นะคะก็คือ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะมีงานส่งของ Redbubble นะคะ ก็ให้คุณมาทำงานก่อนนะทุกคนนะ พี่นกก็ จะทำเกี่ยวกับ Christmas Tree ละกัน เจนว่า มีงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับ Christmas Tree นะคะ คุณก็ไปดูนะคะว่าคุณ จะ เอางานแบบไหนนะคะมาลง ที่ Redbubble นะคะ พี่นกก็แนะนำให้ทุกท่านนะคะ แก้ไข งานแบบต้นแบบนะคะ ให้แตกต่างจากของเดิมที่เขามีอยู่นะคะทุกคน เพราะมันเป็นลิขสิทธิ์ทางด้านไอเดียนะคะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ งานเราจะขายได้แบบยาวๆนะ อืม ก็ตรงนี้คือแม่แบบใช่ไหม แต่พี่นกจะเอาไป อยู่ที่องค์ประกอบนะคะ นี่เลย มีทั้งเมนูภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะสำหรับ Canva ท่านใดไม่ถนัดภาษาไทยก็สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้นะ นี่ พี่นกก็จะ ใส่ต้นคริสต์มาสทรีเข้าไปนะคะ นี่เลย อย่างเงี้ยที่ขึ้นว่าโปรสำหรับบุคคลที่ชำระเงินรายเดือนหรือรายปีนะคะ แบบนี้นะคะจะขึ้นโปร ถ้าคุณใช้ฟรีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คุณมีสิทธิ์ใช้นะ เอาเมาส์เป็นรูปมือไปติ๊กก็จะมีคำว่าฟรีนะคะ อย่างเงี้ยโปรนะคะ โปร ฟรีนะคะ โปรนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ให้คุณตัดสินใจเอาเองนะคะ ในการลงทุนนะ คุณก็สามารถใช้ได้นะคะ วันนี้นะคะพี่นกก็จะทำ เป็นลายนะคะ ลายต้นคริสต์มาสนะคะทุกคน อ่ะแล้วก็แค่ เอางานนะคะ ที่เรา จะหาจากต้นไม้ฟรีเนี่ยค่ะ ไปลงนะคะ แล้วก็เอามาลงเลยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะ คัดลอกแล้วก็วางนะคะทุกคน ก็ไปที่ จัดกลุ่มนะคะ แล้วก็ จับวางเขาแบบนี้นะคะทุกคน ไปที่คัดลอกอีกนะคะ แล้วก็วาง แล้วก็จับเมาส์ลากขึ้นนะคะ เราก็สามารถออกแบบ ให้เป็นแบบที่เราต้องการได้นะคะทุกคน ไม่ผิดนะคะ นี้นะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับงานของเรานะคะแล้วก็ ดาวน์โหลดนะคะไปกดที่ดาวน์โหลดนะคะปุ๊บ แล้วก็ทำเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะคะทุกคนเลื่อนขนาดมาที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะคะพื้นหลังโปร่งใสนะคะอย่าลืมเลือกนะไฟล์ พี เอ็น จี ถ้าจะให้สวยนะคะพื้นหลังต้องเป็นโปร่งใสนะคะทุกคน แล้วก็กด มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะคะ จะเป็น เอาชื่อแบบที่เราเข้าใจง่าย แล้วก็ดาวน์โหลดนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ทีนี้นะคะเราก็มาที่หน้า Redbubble ของเรานะคะทุกคน เราก็มาที่หน้า Redbubble ของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะส่งงานนะคะ งานเมื่อกี้เลยนะ เป็นไฟล์ Digital Art นะคะ หรือ Illustration นะคะ เราก็กดที่รูปของรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ บางคนก็อาจจะใส่รูปโปรไฟล์ หรือบางคนก็อาจจะใส่โลโก้ร้านนะคะ ส่วนพี่นกใส่รูปโปรไฟล์ของตัวเองนะคะ แล้วพี่นกก็กด ตึ้งเข้าไปนะคะ ก็จะมีคำว่า add new work นะคะ แล้วก็กด งานของเรานะคะ upload new work แล้วก็กดเข้าไปนะคะ ไปติ๊กนะคะ มันก็จะบอกว่า พี เอ็น จี ไฟล์นะ ขนาด เจ็ดพันเจ็ดร้อย พิกเซลนะคะ ก็อยู่ที่ขั้นตอนดาวน์โหลดนะคะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เหลืออยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้ใส่ title นะคะ title คืออะไรนะคะ ก็คือชื่อของภาพนะคะ ให้ตั้งชื่อที่สอดคล้องกับภาพนี้ที่สุด tag คืออะไร tag ก็คือคำนะคะ คำหรือ keyword นะคะ เกี่ยวกับภาพนะคะทุกคน description ก็คือชื่อเรื่องภาพนะ ก็เหมือนกับ title นั่นแหละ เหมือนกันเลยนะคะ โอเค แล้วก็ไม่เก่งภาษาเท่าไหร่ แล้วก็ไปที่ Google แปลภาษาให้เรานะคะ เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พิมพ์ไปนะคะต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาส Christmas tree black and white นะคะ แล้วก็กดที่ title ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาวางที่ description ค่ะทุกคน เสร็จแล้วไปที่ tag นะคะ แล้วก็ก็จะมีต้นคริสต์มาสนะคะ อันนี้จะเป็นคำนะคะ แล้วก็คั่นด้วยคอมมานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นไปที่เหมือนเดิมก็เป็นแท็กนะคะ แบบนี้นะคะ ที่ขึ้นตรงนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องสนใจนะคะ พอดีของพี่นกใช้โปรแกรมพิเศษมาตรวจจับภาษาอังกฤษนะคะ ของทุกคนน่าจะไม่มีนะ แต่พี่นกมีนะคะ ก็คือขึ้นแดงเนี่ย ก็คือเขาให้พี่นกใส่เป็นตัว C ตัวใหญ่นะ เมื่อพี่นกทำตามเขาแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นสีเขียว ก็คือไม่มีแจ้งเตือนมา แค่นั้นเองนะคะ อ่ะ อันนี้คือผลงานใหม่ของพี่นะคะ ทุกคน ก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีผลงานเรามากมายนะคะ ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคน แบบนี้นะ ตรงนี้ก็คือเป็นคำศัพท์นะคะ ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันหมายความว่าอะไรนะคะ คุณก็แค่ copy แล้วก็ไปวางที่ Google แปลภาษานะคะ นี่ แก้วน้ำนะคะนี่ก็แก้วน้ำนะคะทุกคน จะประมาณนี้นะคะ ถ้าตัวไหนนะคะที่ยังไม่สวยงามนะคะทุกคน ทุกคนก็สามารถแก้ไขได้นะคะ มาเราไปแก้ไขกันนะ อันไหนที่มันไม่ work นะคะเราสามารถ ปิดไปได้คือไม่ให้ขายได้ Enable นี่คือ เราสามารถเปิดเพื่อที่จะขายนะคะถ้าเรากดติ๊กลงไปเนี่ย Disable นี่คือปิดนะคะไม่ให้ขาย ก็คือภาพโฉมเนี่ยจะไม่ขึ้นมาใน หน้า Market ของเรานะคะเราก็เปิดไว้นะ ดูที่เคสมือถือนะคะ เขายังไม่โอเคใช่ไหมพี่นกก็ไป edit นะคะ ไปเปลี่ยนแปลงได้นะคะเดี๋ยวขอ ลด ไซส์แป๊บหนึ่งค่ะ ลดลดลดลงมา แบบนี้นะคะเราก็จะเจอ เวลาเราลดเนี่ยเราจะเห็นด้านบนนะคะ ลดลงนะคะแบบนี้นะคะทุกคน นี้ ตรงที่มือถือก็จะลดด้วยนะคะแบบนี้นะคะก็จะเห็นเป็นลายแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ ลดเซตนะคะ ก็กด apply change นะคะ เขาก็จะทำให้เราใหม่ นะมาแก้วน้ำมาตรวจสอบมาแก้วนี้นะคะ แก้วนี้เราก็อยากทำให้มันสวยงามกว่าเดิมแล้วก็ไปที่ edit ไปที่ edit แล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน นี่ เสร็จแล้วก็ Apply change นะคะ นี่ก็จะเป็น สมุดโน้ตนะคะ นี่ก็จะเป็นนาฬิกา ขวดน้ำ นะคะ อันไหนที่มันไม่สวยนะคะระบบเขาก็จะปิดให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋านะคะ ก็พึงพอใจแล้วนะคะแล้วก็ มีเดียนะคะประเภทงานของเรานะคะก็ให้คุณ select up to up to two นะคะ ก็คือสามารถเลือกได้สองอย่างนะคะ ก็เป็น Digital Art นะคะ แล้วก็ Design Illustration นะคะทุกคน แล้วเนี่ยมาตรงนี้นะคะ เขาก็อยากอยากจะถามว่า Product ของคุณเนี่ย คุณจะเอาภาพไหนขึ้นที่หน้าช็อปนะคะ โชว์ที่หน้าช็อปนะ แล้วก็มาเลือกได้นะ คุณอาจจะเป็นเอา T-shirt ขึ้นได้นะคะ เอากระเป๋านะคะแมสนะคะก็เมื่อกี้อันไหนสวยนะคะ เมื่อเราเห็นอันไหนสวยเราก็จะเอาอันนั้นขึ้นนะคะทุกคน เช่นขวดน้ำนะคะ เจอแล้วนี่ ตรงนี้นะคะ คอนเทนต์เนื้อหาของคุณนะคะ เกี่ยวกับความรุนแรงหรือเปล่านะคะ เช่น มีเลือดไหม มีปืนไหมนะคะ หรือเป็นวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่น่าจะเผยแพร่หรือเรื่องที่แบบหวาดเสียวน่ากลัวหรือเปล่า อันนี้ของเราเป็นแบบหน่อมแนมนะคะ แล้วก็กดโนไปนะคะ ก็เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะคะ มา ตรงนี้เราก็ไปแปลดูว่าเขาหมายความว่าอะไรนะคะ ทุกคน ต้องให้ลึกซึ้งเลยนะคะ ปุ๊บ มาภาษาไทย ชื่อโลโก้ของบริษัทที่นำเสนอหรือภาพหรือรูปภาพโดดเด่นที่สร้างโดยบุคคลอื่นนะคะ ก็เขาให้ยืนยันว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะขายภาพพวกนี้ไหมแบบนี้นะคะ แล้วก็ฉันมีสิทธิ์อย่างเงี้ยเรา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 ใช้สิทธิ์เรามีสิทธิ์ในการทำงานพวกนี้ลงขาย แล้วก็เซฟเซฟแล้วก็เลื่อนขึ้นมา ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนโอเค อัปโหลดแล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ก็จะมีทั้งแมสนะคะ มีทั้งหมวกนะคะ ที่เป็นลายนี้นะคะอ่ะเน็ตของพี่นกจะช้านิดนึงนะคะ นี่คืองานออกแบบของเรานะคะ เป็นไฟล์ดิจิตอลนะคะ พี เอ็น จี นะคะ ก็ทางเว็บไซต์เขาจะมีขนาดของเขานะคะ ก็คือให้คุณเข้าไปดูที่ขนาดนะคะ ก็ หกพัน คูณ เจ็ดพัน นะคะ หกพัน สามร้อย คูณ เจ็ดพันสามร้อย นะคะ แต่พี่นกตอนนี้พี่นกเอา เจ็ดพัน เจ็ดพันเจ็ดร้อย คูณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย พิกเซลนะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะ งานเป็นประมาณนี้นะคะ นี่คือแผ่นรองเมาส์นะคะ ก็ ทำขายไปนะคะทุกคน อ่า ประมาณนี้นะคะ โอเค เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้ก็รออัปเดตนะคะทุกคน ก็รออีกประมาณสัก สิบห้า นาทีนะคะ ถึงจะ แบบ เสร็จสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ไปดูที่หน้า dashboard ของเรานะคะทุกคน หรือที่ shop อ่ะ ไป view view shop มามาที่ view shop นะคะ ยังไม่ปรากฏนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เขาต้องรอก่อนนะคะทุกคน ส่วนราคาตรงนี้นะคะ เขาก็จะจัดการให้เราเองนะคะ ราคาตรงนี้เขาก็จะจัดการให้เราเองเลย ตรงนี้นะคะ ถ้าพี่นกมีข้อมูลใหม่ที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ พี่นกก็จะมา นำเสนอเพิ่มเติมนะคะทุกคน นะ สังคมเป็นการสังคมแบ่งปันนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ พี่นกจะเอาไว้ตรง playlist ไอเดียหาเงินของคุณละกันนะคะ ถ้าทำคลิปเกิน ห้า ครั้งนะคะ พี่นกถึงจะแขวนไว้ใน playlist ให้นะคะ เกี่ยวกับ ของ Redbubble โดยเฉพาะนะคะ ส่วน Canva ก็พี่นกก็จะแขวนไว้ที่ Canva ทั้งหมดนะคะ งานถ่ายภาพพี่นกจะแขวนไว้ที่ถ่ายภาพนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นไฟล์ประเภทไฟล์ดิจิตอลนะคะ พี่นกก็จะแขวนไว้ตรง ให้คุณหาได้ง่ายๆ เพื่อสะดวกในการ ดูของคุณนะคะ คลิปจะได้รันต่อเนื่องกันเนาะ โอเคนะคะ ท่านใดต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็เจอกันที่เพจ หนึ่งร้อย ไอเดียสร้างงานเสริมนะคะ ทุกคน ท้ายคลิปพี่นกจะบอกว่าพี่นกทำอะไรบ้างนะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาคุณไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ